เฮ้ย มาหน่อย มาหน่อยเฮ้ย กินนมปะเนี่ย กินว่านมอ่ะ ฮะ กินปะ ที่กินก็ออกมา เร็ว ไปใส่ล่ะ เดี๋ยวกินนมกันเอา ย่างเลยเราย่างเลยพี่น้องเอา เบิ้งเอา บ่ไหนมีคอกี่เฝ้าย่างไปใส่ เอา ย่างไปใส่เอา กินนมก่อนมาแล้ว กินนมแกงตัวนี้ เบิ้งแก้มเพิ่น แก้ม ถ้าตัวใดมีแก้มนี่มันสิหนาหักนะครับนะ แก้มมันหนุ่ยมันนี่นะครับนะอะไรอ่ะแก้ม แก้มปุ๋ยบ่ อันนี้เอาออกมาข้างนอกคอกแล้วครับ เฮ้ยอยากไร กินนมกินนมไหมล่ะ บักหลาหรือหลาบุไม่รู้กัน1 ขวดใช้เวลา 1.48 วินาทีนะครับนะบนแล้วขวดไม่เต็มๆนะ เร็วๆมาอย่าเพิ่งลวกนะเพิ่งลวกอย่าเพิ่งลวก ที่ล่มตัว ผู้ป้อนมันก็ ป้อนยากตัวเดี๋ยว ไปใส่ล่ะ เดี๋ยวกินนมกันเอา ย่างเลยเราย่างเลยพี่น้องเอา เบิ้งเอา บ่ไหนมีคอกี่เฝ้าย่างไปใส่ เอา ย่างไปใส่เอา กินนมก่อน กินนมก่อนมากินนมกินนมกินนม ตื่นอย่างบุ แล่นมาจากตรงนั้น <laughs> แล้วก็วนน้ำเขา แล้วก็เดี๋ยว สิงัดปากให้กินกัน ลมเลย ตัวนี้น่าจะอยู่ที่4 ลิตรนะครับนะ ว้าวจัดไปแล้ว3 ลิตรนะครับนะพี่น้อง เบิ่งอีกเบิ่งกินได้บ่เอา กินได้บ่เอา เบิ่งเบิ่งน้ำกัน อึบอึบอึบ อิ่มแล้วพี่น้อง เริ่มยำแล้ว โอ้ได้ 3.1อยู่ครับ 3.1 3.2อยู่ ฟ้าวลุกไปใส่เดี๋ยวเนี่ยเขาได้จัดคอก พอแล้ว 3.2 พอเลย ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยให้พี่แล้วเขาคอกแล้ว เออ โอ้คือเห่าเดี๋ยววะ นี่เกิดตอนตี 5นะครับนะตอนนี้ก็6 โมงครับ1 ชั่วโมงกินนมเสร็จแล้วนะครับนะ เร็ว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  ผู้ยังเร็วครับ ผมมีขอกเด้เนี่ย มาพี่แล้ว มันมีขอกเด้ นั่นล่ะ แล้วเตรียมขอกกันข้าวหนึ่งผมเจียวขอกนะครับนะพี่น้อง แลน้ำผมไปพุ่นน่ะ มาพี่แล้วเนี่ยเข้ามา กินนมอีกบ่ มาพี่ มาพี่ มามา มามามา มาเร็ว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 มาแล้ว ไม่นี่ละคอกไหม ไม่ได้ไหมคอกไหมมา มาเร็วมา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 เดี๋ยว มานี่ มานี่เร็ว มาเร็วมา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  มาเร็วมามามา มาเร็วมามา อ่ะตก
ตอนนี้ก็เขาคอกเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เสียบฟางนะครับนะ
เมื่อกี้เนี่ยยางตกหลุมนี่นะครับนะผมเลยเอามานี่ครับ เดี๋ยวฟางเก่าเอาฟางใหม่ใส่นะครับนะ แล้วนี่กินนมประสามอีกแล้วยังอยากอยู่นะครับมันนี่ลาไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ สวัสดีครับ